สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพี่หมีรีวิวไพ่นะครับ เป็น Tarot 14 นะครับ รหัสวิชา 001 The Magician นะครับ วันนี้เรามาเข้าในส่วนของวิชาการกันนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ดูไพ่มาหลาย ๆสำรับกันแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของที่เป็น Waite Rider เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนไปเป็น Oracle บ้างนะครับ วันนี้เราก็ 7 ครั้ง 7 วันก็มาเจอกันครั้งหนึ่งเป็นช่วงของวิชาการนะครับ เราได้ดู 000 เกี่ยวกับ The Fool ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นไพ่ของ The Fool ในหน้าตาแบบต่างๆ แล้วก็ได้เจอไพ่ในตำนานนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับที่ดูโบราณโบราณนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับ ที่ผมเปิดให้คุณดูนะครับผมเป็นไพ่ชุดแบบว่า โอ้โห เมื่อ 10 10 20เปล่าไม่รู้อะเนาะ แล้วเวลาที่เราไปเจอไพ่ชุดนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย เราจะเห็นเลยครับไอ้พวกดาบพวกเหรียญพวกถ้วยอะไรเงี้ยมันเป็นแบบเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทำนายต่อได้ในสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่อยากจะจดจำในเรื่องของความหมายของพวกที่เป็นแบบนี้นะครับ พวก minor ทั้งหลายแหละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะหยุดความฝันของคุณไว้ตรงนั้นนะครับ กับไพ่ชุดโบราณนะครับ ที่ไม่ได้มีรูปแบบที่แตกต่างไปจากในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยรูปแบบของไพ่เนี่ยแตกต่างออกไปละเนาะมีเรื่องของกราฟิก มีเรื่องของการทำเนื้อเรื่องต่างๆ มากมาย ชุดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่กึ่งเขาเรียกว่าอะไร pre historical เนาะ กึ่งประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับ pre historical ก็จากดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ก็มาเป็นอีกหนึ่งยุคนะครับ ชุดนี้ถ้าใครเคยได้เห็นนะครับ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ The World ครับThe Judgment The Sun นะครับ The Moon นะครับ จะเห็นเป็นไพ่ที่คล้ายๆ พวกเป็น Waite Rider แบบปกติเลยนะครับ The Star The Tower The Devil นะครับ The Temperance นะครับ ดูไปเลยนะครับ The Death นะครับ Hangman นะครับ The Justice นะครับ Wheel of the Fortune Hermit Strength นะครับ The Chariot นะครับ The Lover The Hierophant Emperor Empress นะครับ High Priestess The Magician แล้วก็ The Fool นะครับผม นั่นคือไพ่ของตัว Major นะครับ วันนี้เราจะสอนในเรื่องของ 001 เกี่ยวกับ Magician นะครับ ทีนี้ดูพวกที่เหลือก่อนนะครับเพจนะครับจะเห็นพวก Page พวก Wand นะครับ แล้วก็จากที่เราเคยเห็นแค่ดาบธรรมดานะครับ เป็นดาบ 1 อัน ดาบ 2 อัน ดาบ 10 อัน มันเริ่มมีกราฟิก เริ่มมีความหมายของเขา 10 ดาบ 9 ดาบฝันร้าย 8 ดาบไปไหนไม่รอด 7 ดาบคือการขโมย 6 ดาบการเดินทางทางน้ำใช่ไหมครับ 5 ดาบช่วงชิงนะครับ 4 ดาบฟื้นจากความตาย 3 ดาบเจ็บใจเหลือเกิน 2 ดาบไปไหนไม่รอด 1 ดาบ งานใหม่ตำแหน่งใหม่นะครับ มาดูคทาครับ 1 คทาเนาะก็คล้ายๆ 1 ดาบเหมือนกันนะครับเป็น Page of Wands นะครับ Knight of Wands Queen of Wands King of Wands นะครับ 10 คทางานหนัก 9 คทา ต้องพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมี8คทาการขยายอำนาจ7คทาคือการตีรันฟันแทงนะครับต้องแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง6คทาคือชัยชนะนะครับ5คทาคือเรื่องของการตีรันฟันแทง4คทาความมั่นคงนะ3คทาคือจุดมุ่งหมายนะครับ2คทาคือการร่วมมือกันนะครับ1คทางานใหม่ตำแหน่งใหม่เห็นไหมครับ ท่องได้ยังเนาะนี่คือไม่เคยท่องนะแต่ต้องท่องนะครับอ่ะไปต่อที่เหรียญครับ10เหรียญคือเรื่องอะไรความสำเร็จไพ่อธิษฐานถูกปะประมาณนั้นหรือว่าเป็นเรื่องของความร่ำรวยนะครับ9เหรียญคือสิ่งดีๆกำลังจะมา8เหรียญลู่ทางทำมาหากิน7เหรียญความเจริญงอกงาม6เหรียญคือไพ่ขอทานนะครับไพ่แบ่งแยกนะครับ5เหรียญคือไพ่ขอทานนะครับ4เหรียญคือประมาณว่าลู่ทางทำมาหากินหรือว่างกเงินนะครับ3เหรียญก็คือความชำนาญ2เหรียญคือการแบ่งเงิน balance 1เหรียญคือรางวัลเห็นไหมครับ Ace Knight Cup Queen จบ10ถ้วย บ้านเมืองเป็นสุขนะครับครอบครัวอยู่ดีเป็นดี9ถ้วยคือพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี8ถ้วยไปหาทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์7ถ้วยคือทางเลือกมากมาย6ถ้วยคือการระลึกถึงความหลัง5ถ้วยคือโศกเศร้าเสียใจแต่ยังมีอะไรเหลืออยู่4ถ้วยคือย่าปากคอก3ถ้วยคือการเฉลิมฉลอง2ถ้วยคือการร่วมกัน1ถ้วยคือรางวัลแห่งชีวิต จบแล้วง่ายป่ะ <laughs> ทำนายแบบนี้เห็นไหมพอสมมุติว่าคุณเองเริ่มเข้าใจเริ่มอ่านเวทไรเดอร์เป็นนะครับเริ่มอ่านเวทไรเดอร์เป็นเริ่มท่องเป็นเนาะคล้ายๆท่องอาขยานนะ1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็นชีอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็จะเข้าใจทีนี้เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะสอนในเรื่องของ The Magician นะครับจาก The Fool นะครับอ่ะให้ดู The Fool ก่อน The Fool ของอาทิตย์ที่แล้วถ้าจำกันไม่ได้นะครับ The Fool ของชุดนี้คือการเริ่มต้นของชีวิตไพ่ Major มีทั้งหมด 21 ใบใช่ไหมหรือ 22 ใบนะครับรวมศูนย์เข้าไปก็คือ The Fool ด้วยแล้วก็เริ่มที่ 1 แล้วไปจบที่ 21 คือ The World นะครับนั่นคือการเดินทางของชีวิตตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ผจญภัยสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่า The Fool คือการเริ่มต้นคือใบนี้นะครับก็กลับไปดูที่ 07 ได้นะครับ Tarot 07 จะบอกในเรื่องราวของ The Fool นะครับพอมาเป็น 014 นะครับวันนี้ 014 เราจะสอนเรื่อง The Magician Magician คือก้าวข้ามผ่าน ความ เดียงสา ก้าวข้ามผ่านความเดียงสาขึ้นมาเริ่มจับอะไรได้มากขึ้นเริ่มปั้นน้ำเป็นตัวได้ไหมเริ่มที่จะ จับเกี่ยวหรือว่า หาความชำนาญ ให้กับชีวิตนะครับ The Magician เองเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะเป็นไพ่ธาตุลมนะครับเขาตีความว่า The Magician คือไพ่ธาตุลมแล้วเป็นไพ่ของ Mercury คือดาวพุธนะครับเป็นไพ่ของ Mercury คือดาวพุธ Magician เองหมายความว่านักมายากลก็ตีความตามนั้นนะครับถ้าแทนอวัยวะจะแทนด้วย the shoulder นะครับก็คือหัวไหล่นั่นเองนะครับเขาบอกว่าชีวิตนั้นเหมือนมีเวทมนต์ความพร้อมที่จะทำความริเริ่มความสร้างสรรค์และความตั้งใจ ที่จะเริ่มต้น โดยสรุปโดยสังเขปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า The Magician เองเนี่ยในไพ่เนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 element ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟก็ตามนะครับเพราะดินน้ำลมไฟมันก็คือพวกอะไรเอ่ยดินคืออะไรครับดินคือเหรียญน้ำคือถ้วยใช่ไหมครับลมคืออะไรลมคือคทาถูกไหมครับแล้วก็ดาบก็คือไฟนะครับดาบก็คือไฟเอ๊ะหรือคทาคทาเป็นไฟนะครับคทาเป็นไฟดาบเป็นลมนะครับประมาณนี้นะครับก็จะเป็น4 element เหมือนกันนะครับในรูปแบบของไพ่ The Magician เองที่คุณจะเห็นอยู่ทั่วๆไปอย่างของ Waite Rider เองมันก็จะเป็นผู้ชายคนนี้แหละที่แบบว่าดูแบบว่าเริ่ม เอาผ้าสีแดงมาห่อตัวเป็นเรื่องของ passion เรื่องของความปรารถนาบนหัวเขาจะมีสัญลักษณ์ของ infinity นั่นคือความคิดค้นความไม่รู้จบคือ infinity นั่นเองนะครับจะเป็นความหัวไวจะเป็นความฉลาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีหมายเลข1อยู่ตรงนี้นะครับหมายเลข0คือของThe Fool หมายเลข1ของเขาแทนด้วยอะไรครับแทนด้วยอีโก้แทนด้วยอัตตานะครับ The Fool เองเนี่ยเป็นศูนย์คือไม่มีอีโก้ไม่มีอัตตานะไม่มีตัวตนแต่พอมาเป็น Magician แล้วเขาจะต้องแทนด้วยหมายเลขหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่ามีอัตตาหรือความมีอีโก้ของตัวเองหรือแปลว่าตัวฉันใช่ไหมเพราะว่าเลขหนึ่งหมายถึงว่าอะไรภาษาอังกฤษก็คือ I I ก็ am I ใช่ไหมตัวฉันเองไม่ใช่ I cock I cat นะครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น I หรือหมายเลขหนึ่งก็คือแทนตัวฉันหรือแทนอัตตาหรือความมีอีโก้นั่นเองนะครับเขาชูมือขึ้นข้างบนเพื่ออะไรครับเขาชูมือขึ้นข้างบนเพื่อที่จะบอกว่าเขาสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับเบื้องบนได้แล้วชี้ลงมาข้างล่างนั่นก็คือการติดต่อกับเบื้องบนและเบื้องล่างนั่นเองนะครับติดต่อเบื้องบนชี้ข้างบนติดต่อเบื้องล่างชี้ข้างล่างติดต่อช่องยาช่องที่3ไปนู่นเลยจ้ะนะ แล้วก็คทาในมือหมายถึงอะไรครับคทาในมือหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ในมือเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือการควบคุมการบังคับการบัญชาการนั่นเองตำนานของทางกรีกโรมันของไพ่ The Magician เนี่ยมันมาจากตำนานของอะไรครับเขาเป็นดาวพุธถูกไหมครับเขาแทนดาวพุธมันก็คือ Mercury นะครับมันก็คือ Mercury หรือเทพเฮอร์เมสนั่นเองนะครับเทพแห่งการสื่อสารและเวทมนต์นะครับบุตรของซีอุสและก็เทวีไมอาเทพเทวีแห่งดวงดาวนะครับคำว่า The Magician หรือว่าเทพMercury หรือ Hermes เนี่ยเราจะเห็นเป็นพวกสัญลักษณ์เป็นครบบทยาใช่ไหมเป็นรูปแบบคทาแล้วก็มีงูแบบนั้นก็ได้เป็นทางการแพทย์ก็ได้หรือ Mercury คือดาวพุธดาวพุธคืออะไรครับคือการสื่อสารนั่นเองเพราะนั้น Magician ครับคือเรื่องของการสื่อสารคือเรื่องของการที่จะ ทำนู่นทำนี่คือเรื่องของความคิดความสร้างสรรค์นี่คือความหมายของ Magician โดยรวม ตัวหน้าไพ่ของ Magician แล้วคุณก็จะเห็นว่า 1 มันจะต้องบอกประกอบด้วยคน 2 มันจะมี Infinity 3 มันชี้บน 4 มันชี้ล่างใช่ไหม5 มันจะต้องมี 4 Element อยู่รอบ แล้วมันก็จะต้องมีความสดใส มีสีแดงความปรารถนา มีสีขาวคือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของความบริสุทธิ์ใจ อาจจะมีสีเขียวคือเรื่องของความเจริญงอกงามนะครับ Element ของ Magician มีอยู่แค่นี้เอง เพราะนั้นเวลาทำนายทำนายง่ายไหมครับ ง่ายนะ เราก็ดูตามภาพแล้วเราก็คำถามถามเข้ามา เราก็ตอบออกไปนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ Magician เองเนี่ยในด้านดีของเขาเนี่ยเขาคือนักมายากล นักเล่นแร่แปรธาตุในด้านเสียของเขาคือใคร รู้ไหมครับ ก็คือหน้าไหว้หลังหลอก หน้าไหว้หลังหลอกเนาะขายผ้าเอาหน้ารอด เอาสีข้างไถนะครับ ถ้าความหมายที่แย่ๆของ The Magician เองเนี่ย มันคือหน้าไหว้หลังหลอก เอาสีข้างไถนะครับ นั่นแหละครับ เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ มะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก เพราะเขาคือ Magician นั่นเอง เวลาที่เราจะไปทำนาย ลูกดวงของเราใช่ไหมครับ จับได้ Magician หนึ่งเขามีความสามารถแหละ เขามีความคิดสร้างสรรค์แหละ แต่ถ้ามองดูรูปแล้วมองดูรูปการมองดูคำถามบางสิ่งบางอย่าง บอกเลยว่าอีเนี่ยกะล่อนเนาะไอเนี่ยกะล่อนไอเนี่ยขายผ้าเอาหน้ารอดประมาณนี้นะครับ นี่คือ The Magician นะครับไพ่ใบที่2เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ เวลาที่เราจะทำนายทำนายด้านดีของเขาคือความคิดสร้างสรรค์ ความไม่รู้จบนะครับ แล้วก็คือองค์ประกอบที่ครบของ Element ทั้ง 4 คือความพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้จินตนาการความสร้างสรรค์เนาะแต่ถ้าทำนายในด้านที่แย่นั่นคือเรื่องของการขายผ้าเอาหน้ารอดมะกอกสามตะกร้าใช่ไหมครับ หรือเป็นเรื่องของการถูถูไถไถเอาสีข้างไถเอาตัวรอดไปวันๆนะครับ ประมาณนั้นนั่นคือเรื่องของไพ่ The Magician ทีนี้เราไปดูกันครับว่าในท้องตลาดแล้วเนี่ยถ้าเราไปดู The Magician ของแต่ละชุดนะ จะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ Everyday Tarot ครับ จะออกมาเป็นโซนแบบว่าเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับ Magician ของเขาออกมาแบบนี้ครับ นะอ่ะดู Magician ของเขานะครับ เห็นไหมครับ Magician ของ The Everyday Tarot นะครับ Everyday Tarot ออกมาก็คือเป็นลักษณะของไพ่ใบเล็กๆ ออกมาคล้ายคล้ายๆกันเลยฮะเหมือนกันเลยแค่ตัดความเป็นเขาเรียกรายละเอียดใน detail ตัดออกเป็นเหลือโลโก้หรือเป็นไอคอนเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ The Magician สีทองเนาะความอลังการใช่ไหมครับ สีม่วงคือความลึกลับแบบนี้ได้ไหมสีขาวคือความบริสุทธิ์ได้ไหมใช้ element ในนี้ในการตีความได้ไหมครับ ได้อ่ะไปดูไพ่ The Hobbit กันนะครับ ถ้าเป็นไพ่ The Hobbit ล่ะครับMagician ของเขาหมายถึงใครครับ เขาหมายถึงแกนดาฟนะครับ หมายถึงแกนดาฟนั่นเอง The Magician เนาะคือเป็นไพ่ที่ลงตัวในเรื่องของอะไรครับ เนื้อเรื่องของเขา เนื้อเรื่องของเขาก็ต้องเป็นแกนดาฟใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแกนดาฟก็เป็นผู้วิเศษที่อยู่ในเรื่องนี้ มีทั้งคนแคระมีทั้ง บิลโบมีทั้งเรื่องของใครครับเอลแต่คนที่มีอำนาจมากที่สุดที่จะเสกนู่นเสกนี่เสกมังกรไฟได้นั่นคือแกนดาฟนั่นเองนะครับนี่คือไพ่ของ Magician อ่ะเราไปดู Magician ของ Cat Tarot กันดีกว่าเรามีตัวอย่างให้คุณดูเยอะแยะมากมาย Cat Tarot เป็นไพ่ที่เอาแมวมาเลียนแบบตัวละครต่างๆ นานานะครับไพ่ของเขาคือนี่ครับ The Magician ของ Cat Tarot เขาบอกว่าเป็น Citizen Cat นะครับก็คือคล้ายๆพวกคนที่แบบ คุมอำนาจต่างๆ ได้คล้ายๆมาเฟียนะครับคล้ายๆมาเฟียของหนังเรื่องหนึ่งนะครับเป็นพวกเจ้าพ่อประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเป็นพวกที่แบบว่า ทำนู่นทำนี่แล้วก็คุมอำนาจในเมืองเนาะอาจจะเป็นพวกอะไรนะหนังแบบสมัยเก่าอะที่มีคนอยู่4คนอะจำได้ไหมครับประมาณนั้นเจ้าพ่อครับเจ้าพ่อมาเฟียประมาณนั้น ทีนี้ถ้าสมมติเป็นไพ่ของอันนี้แหละครับ The Dragon ล่ะครับ Imperial Dragon Oracle นะครับ The Magician ของเขาก็คือ The Magus นะครับก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเอามังกรเป็นตัวแทน มังกรจะแทนคนถูกไหมครับใช้สีแดงแทน แล้วก็ใช้ element คือมีทั้งถ้วยนะเห็นไหมครับถ้วยแทนน้ำเหรียญตรงนี้คทาอันนี้คือดาบนะครับแล้วก็มีคทาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นคทาไหมครับใช่คทาไหมไม่ใช่ <laughs> คทาอยู่ไหนอีกมือหนึ่งมันจะถือคทาไว้นะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น The Magus เหมือนกันแล้วก็แทนด้วยตัวนี้เขาจะแทนด้วยไอ้นี่เลยสัญลักษณ์ของ Mercury นี่คือหมายเลข1หรือ I นะครับประมาณนี้อันนี้ลายเซ็นนะครับคทาอยู่ตรงไหนครับคทาอยู่ข้างหลังเนี่ยครับเนี่ยคือคทาด้านหลังเพราะนั้นมันครบ4 element ของเขานะครับเพราะนั้นนี่คือไพ่ของทาง Dragon Imperial นะครับผมอ่ะเราไปดูต่อถ้าสมมุติว่าเป็นไพ่ของทางอันนี้ดีกว่าThe Healing The Healing เหรอครับ The Healing Light ก็คือเป็นพวกของแสงแห่งการปลดปล่อยแสงแห่งการช่วยบรรเทานี่ครับ The Magician เขาออกมาประมาณนี้เลยนะครับออกมาเป็นแบบโอ้โหแสงสีแบบว่าฟ้าผ่าเป็น Lightning เนาะเป็น Lightning ปั๊บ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 ออกมาแล้วมี4แขนเลยเป็นคนที่มี4แขน4ขานะครับมือถือถ้วยถือเหรียญถือดาบถือคทามีสัญลักษณ์ของ Infinity มีหมายเลข1มีดอก Rose แล้วก็ lily rose ก็คือแทนสีแดงนะครับความปรารถนาลิลลี่คือความบริสุทธิ์แทนสีขาวนะครับแล้วก็มี lightning ฟาดไปฟาดมาทำให้เกิดลักษณะของเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเหนือชั้นในเรื่องของเพราะว่ามันเป็นไพ่ lightning นะครับเป็น Hail Lightning นะมันก็จะเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดฟาดทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงข้างหลังเป็นรูปโลกนะครับเห็นไหมครับแต่ละ element ก็จะแบบว่าแตกต่างกันไปแต่ไม่หนีกันไม่หนีกันนะครับอ่ะไปดูไพ่ เรื่องของความรักดีกว่าถ้าเป็นเรื่องของไพ่ของความรักเป็น Heart Tarot นะครับถ้าเป็น Heart Tarot คุณว่าไพ่ของเขาเป็นอะไรไพ่ของเขา The Magician เขาก็ยังเป็นมากัสอยู่นะครับเป็นมากัสมาโกประมาณนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็น young man นะครับ young man ที่แบบว่าเขามีอะไรมีคทาอยู่ข้างหลังมีถ้วยมีเหรียญแล้วเข็มนี่คือดาบนะครับแล้วก็ร้อยเป็นรูปหัวใจนะครับพอเป็นเรื่องของความรักมันก็เหมือนกับคนที่กำลังที่จะเริ่มจะมีความรักอะไรเงี้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อความรักของตัวเองผู้ชายดูหน้าแบบว่าโอ้โห เนาะยังไงนี่เลยโจรสลัด of the Caribbean ใช่ไหมครับแต่ เย็บปักถักร้อยได้อะเย็บปักถักร้อยได้อะทิ้งคทาไว้ข้างหลังแต่ทำเพื่อความรักเห็นไหมครับมีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นเขาก็จะสื่อสารออกมาในแต่ละชุดที่แตกต่างกันนะครับไปดูบาบารี่ครับบาบารี่นะครับบาบารี่เป็นไพ่อีกชุดหนึ่งที่สวยงามมากนะครับไพ่ชุดนี้นะครับ The Magician ของเขาคืออะไร Magician ของเขาออกมาแบบนี้เลยเหมือนกับหน้ากล่องของเขาเลยนะครับก็คือผู้วิเศษ นะครับคือผู้วิเศษนั่นเองผู้หญิงคนนี้เป็นผู้วิเศษเป็น The Magician เขาสามารถที่จะ เสกพลังเต่าได้เนาะอันนี้คล้ายๆพลังเต่าคือแบบสามารถที่จะกดพลังแล้วสร้างพลังให้มันแบบว่าโอ้เหมือนพลังจักรวาลใช่ไหมแล้วก็สร้างไอ้มวลสารตรงนี้ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นเนาะเป็นเหมือนกับผู้ที่แบบสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับไพ่ออกมาแต่ละหน้านี่คือคุณก็จะรู้เลยว่าแล้วคุณก็ใช้คำทำนายที่แตกต่างกันไปนะใช้ Magician ที่แตกต่างกันไปแล้วเราก็แต่ว่าเราก็ทำนายด้วยพื้นฐานของ Magician เดิมนะครับอ่ะไปดูอีกอันหนึ่งก็คือ Herbal Tarot นะครับ Herbal Tarot คือเป็น Tarot ในสมัยใหม่ที่จะใช้เรื่องราวของชีวิตประจำวันเข้ามานะครับเขาตีความของ The Magician คือใบนี้ครับ นี่ครับThe Mage เหมือนกันเนาะเหมือนกับคนทำงานหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับเป็นคนทำงานสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับเขาเองก็จะมีอะไรคีย์บอร์ดมีถ้วยน้ำมีดาบมีเหรียญมีตำแหน่งนี่คืออะไรครับ Infinity นะครับมีโคมไฟมีความคิดแล้วก็นั่งคิดแล้วก็นั่งแต่งเพลงนู่นนี่นั่นนะครับเพราะนั้นมันก็คือจินตนาการความสร้างสรรค์นั่นเองเห็นไหมครับ The Magician เองเขาอาจจะตีความเกี่ยวกับเรื่องของ Infinity ความคิดที่ไม่รู้จบนะครับแล้วก็มีความพร้อมมีทั้งเหรียญมีทั้งดาบมีทั้งถ้วยเนาะประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของปัจจุบันของไพ่ The Urban Legend Urban Tarot นะครับทีนี้มาดูอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้เป็นชุดที่พิเศษมากเลยนะครับเขาเรียกว่า The D Tarot นะครับโอ้โหไพ่สมัยแบบว่าดึกดำบรรพ์มากยังไม่เคยใช้ตั้งแต่ปี 58 อ่ะ ได้มาปี 58 นะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับหนักมากไพ่ชุดนี้สวยมากเดี๋ยวว่าจะรีบเอาออกมาใช้ละนะครับไพ่ชุดนี้เนี่ยเขาแบ่ง The Magician ออกเป็น 4 part ด้วยกันนะครับ part ที่ 1 ครับเขาบอกว่า part ที่ 1 ของเขาคือ part นี้ครับ นี่ครับ นะครับ part นี้คืออะไรเอ่ย ใครจำได้มั้งว่า part นี้คืออะไร part นี้เขาเรียกว่า Alchemist นะครับ Alchemist นะครับ Alchemist คือนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นักเล่นแร่แปรธาตุหรือ Alchemist นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Magician สาขาหนึ่งนะครับ ก็จะดูแบบว่าเอาไฟเอาสีแดงมาแทนนะครับ เอาธาตุไฟมาแทน แล้วก็เป็นการเล่นแร่แปรธาตุเป็นเรื่องของการที่แบบว่าใช้ความ อาจจะเรียกว่า ฉ้อฉลได้ไหมอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ Magician part ที่ 2 ของเขานั้นคืออันนี้ครับ เขาเรียกว่าเภสัชกร หรือเรียกว่าคนปรุงยา apothecary นะครับ apothecary นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่า ดูเก่ง ดูสามารถดูกล้าหาญนะครับ ก็คือสามารถที่จะ เป็นเหมือนกับ Magician อีกสาขาหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็น Magician อีกสาขาหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับปรุงยาขึ้นมานะครับ ตัวแรกอาจจะเป็น Alchemist ตัวที่ 2 อาจจะเป็น Apothecary นะครับ ตัวที่3ล่ะครับ ตัวที่ 3 เขาบอกว่าเป็น Scientist นะครับ ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปเลย Magician แบบนักวิทยาศาสตร์ เป็นการค้นหา เป็นการค้นคว้า เป็นการทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นรูปธรรมเนาะ อะไรแบบนี้ได้ไหมครับ นั่นคือ เขาเรียกว่า the scientist นะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง และใบสุดท้ายครับ นอกจากที่เขาจะมีแบบว่าเล่นแร่แปรธาตุเป็นคนปรุงยา เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์แล้ว Magician อีกสาขาหนึ่งนั่นคือ Philosophy นะครับ นั่นคือพวกนักปราชญ์ นักปรัชญา นักปราชญ์ นักคิด นักเขียนอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ในส่วนของ understanding หรือว่า creative thinking นะครับ ก็คือเป็น philosopher นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ Magician ของไพ่ชุดนี้แบ่งออกเป็นถึง 4 แบบด้วยกันนะครับ เป็นถึง 4 แบบด้วยกัน เวลาเราไปเจอไพ่ไม่ต้องตกใจเลย ไม่ต้องตกใจเลย เพราะว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่พิเศษ ทุกตัวเป็น Magician หมด เพียงแต่ว่ามันก็จะทำนายไปเลยว่าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอาจจะดูแบบโกงๆนิดนึง เป็นนักปรุงยาอาจจะแบบดูมีความแบบว่าต้องการดูมีความแบบว่าพยายามทำงานให้สำเร็จ เป็นนักวิทยาศาสตร์ โอ้โห เป็นคนที่แบบว่าต้องแบบ1บวก1เป็น 2 เป็นไอน์สไตน์เป็นนู่นนี่นั่น ถูกไหมครับ แล้วก็เป็น philosopher เป็นแบบว่านักปรัชญา นัก อะไรแบบนี้นะครับ จินตนาการการสร้างขึ้นมาเป็นตัวหนังสือ การสร้างขึ้นมาเป็นเรื่องราวต่างๆ นานา นี่คือ The Magician ครับ เห็นไหมครับ Magician ไม่ยากนะครับ วันนี้เรามาถึงในข้อที่ 2 ในไพ่ใบที่ 1 นะครับ 001 นะครับ คือ The Magician ครับ ยังไงก็เราต้องไปต่อในชุดต่อไป ไป Magician แล้วเราก็ไปอะไรเอ่ย High Priestess ไป Empress ไป Emperor ถูกไหมครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่คือความรู้จากช่องนี้นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไป วันนี้ใครยังไม่ได้เลคเชอร์นะครับ เลคเชอร์แล้วส่งการบ้านด้วย ไม่มีการจับไพ่นะครับ เพราะวันนี้คือการเลคเชอร์ในส่วนของ ไพ่ดั้งเดิม The Magician นั่นเอง ใครมี จริงๆแหมถ้ามันสามารถโพสต์รูปได้ใน YouTube มันจะดีมากเลย มันจะได้มีคำถามนะครับงั้นเป็นเรื่องของการสอนไปละกันนะครับ คุณเห็น Magician ในรูปแบบหลาย ๆ แบบนะครับ ก็จะได้ ทำความเข้าใจกับเขานะครับนะติดตามนะครับรีวิวกันเยอะๆ สวัสดีครับ